สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 19 ธันวาคม กลางสัปดาห์แต่ยังมีฟุตบอลบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจรอทำการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพและโคปาอิตาเลีย จึงคัดทีเด็ดมาให้คลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตี 3ในศึกโคปาอิตาเลีย อินเตอร์มิลานพบกับอูดิเนเซ่โดยคู่นี้อินเตอร์ต่อ 1.5 ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นอินเตอร์ชนะ 4 ครั้งเสมอ 0 ครั้งและอูดิเนเซ่ชนะ 1 ครั้ง ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของงูใหญ่อินเตอร์มิลานชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 เข้าวิน 4 เสมอ 0 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนทีมเยือนอูดิเนเซ่ 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง คู่นี้เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานพวกเขาเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งในการเล่นในบ้านเป็นอย่างมาก เพราะ 5 เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใคร ขณะที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่ผลงานนอกบ้านย่ำแย่หลัง 5 เกมหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น เลยราคาเปิดมาให้อินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งต่อดีกว่าแม้ว่าอินเตอร์จะมีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งแต่อูดิเนเซ่ก็ปรับทีมเช่นกัน และถ้าวัดคุณภาพทีมต้องบอกเลยว่าทางอินเตอร์มิลานนั้นดูแข็งแกร่งกว่าเป็นอย่างมาก แถมสถิติการเจอกันช่วงหลัง 5 เกมอินเตอร์ก็ชนะไปแล้วถึง 4 เกม สถิติแพ้ทางขนาดนี้ขออยู่เชียร์ฝั่งทัพงูใหญ่ดีกว่า ฟันธงอินเตอร์มิลานเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่3-1 ส่วนอีกคู่เวลาตี 3เช่นกันในศึกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยคู่นี้เลยราคาเปิดมาให้สเปอร์ต่อเสมอ ส่วน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นสเปอร์ชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแมนยูชนะ 1 ครั้ง ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของไก่เดือยทอง ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนปีศาจแดง 10 เกมหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวิน 4 เสมอ 2 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง คู่นี้ถ้าดูณเวลานี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครมั่นใจไปกว่าทัพปีศาจแดงอีกแล้ว หลังเกมล่าสุดเพิ่งโชว์สปิริตโดยการพลิกเอาชนะแมนซิตี้มา 2-1 แถมก่อนหน้านั้นก็เพิ่งชนะวิตอเรียเพลเซนในยูโรปาลีกมา 2-1 แม้ว่าจะมีการ drop นักเตะอย่างอเลฮันโดร การ์นาโชและมาคัสแรดฟอร์ดแต่กลับส่งผลดีอย่างน่าประหลาดใจ จริงอยู่ที่นัดนี้อาจจะต้องมีการ rotation ทั้ง 2 ทีมแต่สำหรับเจ้าบ้านสเปอร์กับทรัพยากรที่ทีมเจ็บเพียบ น่าจะทำให้พวกเขานั้นต้องใช้ตัวจริงลงเล่นในเกมนี้ แม้ว่าเกมล่าสุดจะเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันมา 5-0 แต่ก็ยังวัดผลอะไรไม่ได้เพราะก่อนหน้านั้นผลงานค่อนข้างออกทะเล หลัง 5 เกมหลังเสมอไปถึง 3 และแพ้ไป 2 แถมโดนยิงยับเยินไปถึง 9 ลูก ดูทรงแล้วสภาพนี้คงฝากความหวังให้ฝั่งสกอร์เก็บชัยลำบากและมีโอกาสที่จะจบเจ๊าใน 90 นาที และก็มีมุมเล็กๆด้วยที่ทัพปีศาจแดงอาจจะบุกมาชนะได้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งทัพปีศาจแดงดีกว่า ฟันธงแมนยูบุกชนะสเปอร์ 1-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ